ก็สวัสดีครับผม พบกับผมเด็กในหมงกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้เดินทางเข้ามาในห้วยหลุงนะครับผม ก็มาถึงประมาณเกือบจะมืดเลยนะครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะ5 โมงได้นะครับผม เดินทางมาจากนู้นบ่ายโมงนะครับ ก็4 ชั่วโมงนะครับผม ที่จริงมันไม่ไกลเท่าไหร่หรอก แต่ว่ารถ ATV ของผมนะครับ มาไวไม่ได้นะครับผม ไปทำมาใหม่นะครับ เสริมช่วงล่างมาใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมว่าคืนนี้นะครับ จะนอนพักผ่อนที่ตรงนี้ก่อนนะครับ1 คืน แล้วก็จะหาตกปลาบริเวณแถบนี้นะครับผม และอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะเดินสำรวจด้วยนะครับผม จะเดินสำรวจขึ้นไปบนในป่าสักนิดนะครับ กะว่าไปดูปลาพวง แล้วก็ปลาสะแงะนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าว่าเป็นปลาพวงกันเจอแน่นอนนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แชร์กันเยอะๆนะครับผม ก็โอเค ไปลุยกันเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมา2 คนเมียนะครับ เพื่อนไม่ได้มาด้วยนะครับ วันนี้เพื่อนตัดยางนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินสำรวจก่อนนะครับ หาพื้นที่ทำเลที่ว่าจะตกปลานะครับ โอ้ทำเลสวยมากนะครับผม แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างที่พักบนป่าใหญ่นะครับผม ป่าที่ลึกจากตรงนี้ประมาณ2 กิโลนะครับ ก็ รอลุ้นกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราดูวังตกปลาก่อนนะครับ เป็นหมายที่สวยมากเลย นี่ นู่น สวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูก่อนนะครับ เรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็มาเจอกับต้นสามแก้วนะครับผม ซึ่งมีพิษนะครับ ถ้าโดนไปแล้วจะปวดแสบปวดร้อนนะครับผม สามแก้วในป่าใหญ่นะครับ อยู่แบบนี้เลย นี่ใบของมันมีพิษนะครับ ถ้าเกิดโดนนะครับผมจะแสบมากนะครับ ยิ่งถูกน้ำยิ่งแสบนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยว เราจะเดินสำรวจดูปลาพวงขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งเริ่มเข้าในป่าแล้วนะครับผม ตอนนี้เราเข้ามาในป่าแล้วนะครับ ซึ่งในป่าตรงนี้นะครับ มีท่อของชาวบ้านด้วยนะครับผม เขาเอาไว้รดน้ำต้นทุเรียนนะครับ โอ้สวยมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะสำรวจไปสักนิดนะครับผม ผมคิดว่านะครับ ท่อประปานี้นะครับเป็นท่อ2 นิ้วนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆว่าโอ้ จะไกลได้ไงท่อน้ำยังมีอยู่เลย นะครับที่ห้วยหลุงนี้นะครับผมเขาต่อท่อน้ำ ทีหนึ่งเป็น 3-4 กิโลนะครับผม ท่อน้ำที่เข้ามาในป่านะครับ 3-4 กิโลนะครับผม แต่ตอนนี้ผมเดินมาประมาณครึ่งกิโลได้นะครับเข้ามาจากสวนชาวบ้าน วันนี้นะครับไม่ลืมแล้วนะครับผมมีดคู่กายพามาด้วย <laughs> ครั้งนี้ไม่ลืมนะครับ เดี๋ยวเราจะสำรวจสักครึ่งชั่วโมงนะครับผม แล้วก็เดินกลับที่พักนะครับ สวยมากครับเพื่อนๆดู อย่าลังก้านู่ ดูนะครับ ซึ่งฝ่ายนี้นะครับผม เป็นอีกฝ่ายหนึ่งกับเมื่อวันก่อนที่ผมมานอนนะครับอยู่คนละฝ่ายกันนะ โอ้ ดูครับเพื่อนๆต้นไม้ใหญ่มากครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ4 คนโอบนะครับผม นี่ นะครับดูปลาย ของต้นไม้ต้นใหญ่นี้นะครับผม นะครับเป็นพรไม้ที่ใหญ่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะดูวังหมายที่งามๆนะครับผมว่าจะมีปลาตัวใหญ่ๆหรือเปล่านะครับผม วันนี้นะครับเพื่อนๆก็พาดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับก่อนที่ว่าจะมืดนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางลงไปที่พักกันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเดิน ขึ้นไปตามท่อน้ำนะครับผมว่าน่าจะไกลเยอะเลยนะครับผม ท่อน้ำส่วนมากชาวบ้านจะต่อประมาณ 4-5 กิโลนะครับขึ้นจากสวน ไปเข้าไปในป่าใหญ่นะครับประมาณ5 กิโลน่าจะได้อยู่ นะครับดูนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับเป็นป่าใหญ่นะครับไม่ใช่มีสวนอะไรนะครับ ดูนะครับรอบๆเป็นป่าใหญ่ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ทากเยอะแยะเลยนะครับที่สำคัญงูนะครับผมแล้วก็เป็นสัตว์ เขาเรียกกินเนื้อนะครับมีด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรา เดินลงที่พักดีกว่านะครับผม let's go ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็มาถึงที่พักเรียบร้อยนะครับไม่ทันมืดนะครับผมตอนแรกกะว่าจะเดินเข้าไปดูวังใหญ่ๆหมายใหญ่ๆนะครับผมเป็นน้ำตกก็ไปไม่ถึงนะครับต้องออกเดินทางพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผมถ้าออกเดินทางพรุ่งนี้ตอนเช้าเราสามารถเข้าไปไกลได้เลยแล้วก็ยิ่งไกลปลาตัวยิ่งใหญ่แล้วก็ยิ่งลึกลับนะครับผมแล้วก็ยิ่งมีความอาถรรพ์เยอะแยะนะครับต่างๆนานา สัตว์ก็เยอะนะครับผมก็ต้องรอพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผม แต่สำหรับคืนนี้สนุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะตกปลาอูนหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าว่ามีหมายสวยๆเดี๋ยวจะเกี่ยวเหยื่อไว้ตกปลาสะแงะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ย่างปลาสะแงะนะครับผมก็เดี๋ยวเรามีสูตรน้ำจิ้มอยู่แล้วนะครับผมพกมาตลอดนะครับผม นี่ดูปลาสะแงะของผมนะครับ ใหญ่ใช้ได้อยู่นะครับผม นี่ ว้าว อาหารมื้อค่ำของเรานะครับ ผ่านเลยนะครับตัวนี้ประมาณกิโล7 ขีดนะครับประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มของผมนะครับนี่ผมก็ได้พกมาด้วยนะครับ อย่าหลังก้ามีหลายเลยนะครับผม น้ำจิ้มของผมนะครับ นี่ให้ดูชัดๆเลยนะครับผม เดี๋ยวจะย่างปลาสะแงะนะครับผม แล้วก็ ทำกับข้าวอย่างอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้หุงข้าวเรียบร้อยนะครับนั่งย่างปลาสะแงะอยู่นะครับผมนั่งดูอยู่อย่าให้มันไหม้นะครับโหน่ากินมากมันมากเลยนะครับผม น้ำมันเยอะแยะเลยนะครับดูปลาสะแงะนะครับเป็นน้ำมันเยอะเลย แล้วก็หุงข้าวไปในตัวด้วยนะครับกับหม้อสนาม นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกุ๊กแอนดีกว่านะครับผมเชฟแอนนะครับเชฟแอนกระทะเหล็กนะครับผมไม่รู้จะทำอะไรกินวันนี้นะครับก็ต้องมาดูกันอ๋อทอดลูกชิ้นนะครับ นี่ทอดลูกชิ้นไหนขอดูหน่อยดิ ที่สุกแล้ว นี่ อย่าลังก้า โอ้ ร้อนไหม หอมเนยครับผม มีหมูด้วยนะครับน่าจะทอดแล้วก็แกงนะครับผม แกงคั่วนะครับ
น่ากินมาก
แกงน่ากินมาก ก็วันนี้กับข้าวหลายอย่างเลยนะครับผมกินกัน2คนมีลูกชิ้นทอดแล้วก็หมูทอดแกงคั่วหมูนะครับผมแล้วก็มีปลาสะแงะนะผมย่าง มาครับ ปลาสะแงะเรามีน้ำจิ้มของเราแล้วนะครับผมนี่ น้ำจิ้มของผมนะครับ เหมือนเดิมนะผมจะพกมาหลายหลอดนะครับเวลาเข้าป่า อย่าลังก้าเลยแหละน้ำจิ้มแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะดูปลาสะแงะย่างให้สุกก่อนแล้วก็หุงข้าวให้สุกนะครับเดี๋ยวจะไปตกปลานะครับผมจะไปตกปลาโอนปลาเนื้ออ่อนนะครับผมโอเคนะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้กับข้าวสุกเรียบร้อยนะครับผมข้าวก็สุกนะครับ ที่สำคัญคือปลาสะแงะนะครับผมปลาสะแงะนะครับปลาสะแงะนะครับหรือว่าภาษาใต้ก็จะเรียกว่าปลาทูน่าหรือโซน่านะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับผม ประมาณโลกว่าๆนะครับหรือว่าโล6กรัม7กรัมนะครับโล6ขีดนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็โอเค ปุ๊บ นี่ ปุ๊บโห ผ่านเลยนะครับ เรื่องข้าวนะครับผมก็ได้ตั้งให้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยนะครับก่อนที่ว่าจะกินนะครับผมวันนี้เรามีน้ำจิ้มมาด้วยนะครับผม นี่ โอเคกินกันเลยนะครับมีหมูทอดด้วย หมูทอดลูกชิ้นทอดนะครับ คั่วหมูนะครับผม นี่ ยาลังกา มาเริ่มเลย ลุย เน้นๆนะครับผมนี่ยาลังกา ดูครับ ตอนแรกตัวใหญ่กว่านี้นะครับผมพอเราย่างแล้วมันจะเหี่ยวลงนิดหน่อยนะครับหอมมากทดลองก่อนนะครับผม ยาลังกา ผมว่าน่าจะ ใช้ได้นะครับ มันมากครับเพื่อนๆมันเหมือนเนื้อหมูเลยนะครับเพื่อนๆลองจินตนาการว่าเนื้อหมูเนื้อขาวนะครับเหมือนกันเลย ยาลังกาเลยเนี่ยอร่อยครับผม หนังมันจะเหนียวไปสักหน่อยนะครับเคี้ยวไม่ออกครับ เราต้องกินเนื้อของมัน นี่ สมคำล่ำลือที่เขาว่า ปลาโซน่าหรือปลาสะแงะ จะน้ำมันมากนะครับผมจะมีน้ำมันเยอะเลยนะครับ เวลาผมเข้าป่าผมก็จะพกซอสนะครับผมทุกครั้งนะครับเผื่อไว้กินกับของย่างหรือว่าของหมัก หรือว่าไป หยดในข้าวนะครับผม แล้วก็กวนให้เข้ากันกิน อร่อยมาก อย่าลังกา ส่วนหลายท่านว่าซอส ซื้อมาจากไหนนะครับผม Lazada มีนะครับผม ตามนี้เลยครับ ดูครับเพื่อนๆ อย่าลังกา มันเยิ้มเลยนะครับ ดู ควันขึ้นเลยนะครับผม กินเหมือนเนื้อหมูเนื้อขาวนะครับเหมือนกันเลย เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมกินปลาสะแงะนะครับผม ก็ ถือว่าอร่อยระดับหนึ่งนะครับมันเป็นอะไรที่ว่าไม่เหมือนเนื้อปลาสักนิดเลยนะครับผม เนื้อปลาไหลก็ไม่เหมือนที่ผมบอกนะครับน้ำมันของมันจะเหมือนหมูเนื้อขาวเลยนะครับกลิ่นของมันเวลาย่างนะครับผม ก็จะคล้ายเนื้อมากเลยนะครับ เนื้อหมูผมงงเลยครับเนื้อปลาทำไมมันเหมือนเนื้อหมูรสชาติก็เหมือนกันเลยนะครับเนื้อติดมันนะครับผมเฉียวลังกาครั้งแรกครับครั้งแรก ถ้าพูดตามจริงนะผมปลาชนิดนี้นะครับมันก็เหมือนคล้ายๆปลาไหลนะครับผม อร่อยครับ มันมาก อยู่บ้านกินน้ำพริก อยู่ป่าหรือว่าเที่ยวนะครับผม เนี่ยที่เห็นนะครับผมสมบูรณ์ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเวลาเข้าป่านะครับผมก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับคืนนี้นอนคิดก่อนนะครับผมว่าจะไปทางไหนดีแต่ต้องเข้าให้ลึกที่สุดนะครับพรุ่งนี้น่าจะเดินทางไปผมว่าน่าจะเป็นครึ่งวันแหละพรุ่งนี้ อ๋อลืมไปนะครับผม FC ที่อยู่ดูผมอยู่นะครับตักข้าวมากินพร้อมกันเลยนะครับผม FC ก็นั่งดูกินไปพลางๆนะครับพร้อมผมได้กินปลาสะแงะด้วย <laughs> สุดยอดมาก อย่าลังก้าเลยเนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับผม แต่ผมว่าปลาสะแงะเนี่ยนะครับห้ามแกงกะทินะครับผม ห้ามแกงคั่วกะทิ
ทำไม
เพราะมันมันนะครับไม่ต้องใส่มะพร้าวอร่อยครับเนื้อมันอร่อยจริงๆ เนื้อหมูครับเหมือนกันเลยนะครับความมันของมัน คืนนี้นะครับผมก็ยังนอนสบายอยู่เพราะว่าเราอยู่ที่พักในสวนของพรรคพวกของผมนะครับก็มีโซลาร์เซลล์นะครับผมเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ได้อยู่ในป่าแน่นอนนะครับ ก็รอติดตามชมกันเลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืม เน้นๆนะครับเพื่อนๆอย่าลังกา มีซอสกระทะร้อนด้วยนะครับผม เดี๋ยวลองดู ซอสกระทะร้อนนะครับ
ผมต้องเดิม
หอมนะผมสุดยอดครับเพื่อนๆอร่อย ซอสชนิดนี้นะผมจะกินกับหมูกระทะหรือว่าย่างนะครับอร่อยทั้งนั้นกินกับไข่เจียวไข่ดาวกินได้หมดนะครับ ครั้งนี้เราเข้ามาครับโชคดีมากฝนไม่ตกนะครับปกติฝนจะตกหนักนะครับ แต่วันนี้ที่เราเดินทางเข้ามาฝนไม่ตกเลยนะครับผมแล้วก็น้ำในคลองในลำธารนะครับลดลงเยอะมากเลยนะครับผมน้ำ แบบใสกริบๆเลยนะครับ ใสนิ่งเลย น้ำใสมากนะครับ ดูนะครับ เนื้อของมันนะครับผม ที่ผมบอกเหมือนเนื้อหมูติดมันนะครับ เหมือนกันเลยหอมเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่เป็นแกงคั่วนะครับผม ตอนนี้ครับเพื่อนๆปลาเข้าใต้เพิงหินนะครับผม ก็ต้องดึง นะครับติดมาแล้วนะครับผม นี่คือปลาโอนนะครับ ยาลังกาแล้วหนึ่งตัวนะครับมวย ตัวใหญ่ครับ ของเมียครับตัวนี้ นะครับผม ตัวใหญ่มาก จะหลุดแล้วนะครับ ติดปลายปากนิดนึง มันบัดแรงมากนะครับผม ก็ตัวที่สองนะครับผมตัวใหญ่นะครับตัวนี้ได้สองตัวแล้วนะครับ <laughs> ผ่าน นะครับสองตัว ของผมได้ตัวเล็กกว่าของเมียนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปตกต่อนะครับ เฮ้ย เรือลังกาตัวนะครับผม ตัวที่3นะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ หรือว่าปลาโอนนะครับภาษาใต้ก็เรียกว่าปลาโอน ว้าว ติดอยู่นะครับผมแต่ว่ามันอยู่ใต้หินนะครับ ติดอยู่นะครับหนึ่งตัว มันพาเข้าใต้โพรงหินไม่รู้จะออกยังไงนะครับ เอาไม่ออก ขาดนะครับผมเป็นเลย มีตาหนึ่ง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โว้ โอ้ โอ้ใหญ่มากครับโอ้มันกลืนเข้าไปนะครับผมนี่ใหญ่นะครับโอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไส้เดือนหลุดไปแล้วนะครับ โอ้ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ดู แต่มันกลืนเข้าไปนะครับ ไม่รู้จะออกหรือเปล่า โอ้ เฮ้ย ปลาพวงครับผม ตัวนี้เป็นปลาพวงนะครับ ตัวยังเล็กอยู่นะครับผมไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ทอดกรอบได้นะครับ เราพาไปทำเป็นเหยื่อปลาสะแงะได้นะครับผม ก็โอเคครับผมตอนนี้กลับมาถึงที่พักเรียบร้อยนะครับก็ทีแรกคิดว่าจะตกปลาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาคิดดูนะครับผมต้องประหยัดหัวไฟไว้นะครับ ส่วนที่พักนะครับโซลาร์เซลล์ไฟหมดแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับนี่ปลาที่ได้นะครับผม ก็ได้หลายตัวนะครับ กะว่าพาไปทำเป็นเหยื่อปลาสะแงะพรุ่งนี้นะครับผมก่อนอื่นพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปสร้างที่พักก่อนนะครับบนเขานะครับผมบนสันเขาต้องไปหาทำเลนะครับผม ก็โอเคเราได้เหยื่อไปแล้วนะครับผมเหยื่อปลาสะแงะนะครับเราจะไม่เอามากนะครับผมที่เหลือก็เอาไปย่างๆนะครับ เดี๋ยวจะไปผูกเปก่อนนะครับผม คืนนี้นะครับเพื่อนๆอากาศหนาวมากเลยนะครับผมได้ใส่เสื้อประมาณ3ชั้นนะครับผมข้างในลายทหารข้างนอกก็เป็นเสื้อแขนยาวสี ฟ้านะครับ เลข เป็นเสื้อสูทนะครับผม อากาศหนาวมากเลยนะครับหนาวจัดใส่ถุงเท้าด้วยนะครับเวลานอนนะครับผม ส่วนแฟนของผมเมียของผมก็นู่น หลับแล้วนะครับ ดูนะครับ หลับปุ๋ยเลย หัวเราะอีก ก็เดี๋ยวผมว่าจะขอตัวนอนก่อนนะครับ จะเก็บแรงไว้เดินทางพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผม จะเข้าป่าใหญ่นะครับ ก็ต้องใช้เวลาเดินทางเป็นประมาณครึ่งวันนะครับผม ก็โอเค เดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ ก็ตื่นขึ้นมาผิงไฟนะครับผม อากาศหนาวมากนะครับ ใส่เสื้อ3ชั้น ไม่อยู่นะครับผม ใส่ถุงเท้าอีก โห คุมโปงเลยครับ นอนเปลโน่น เปลของเรา โห หนาวมากนะครับ ส่วนเมียก็นู่น นั่งชมบรรยากาศอยู่ เป็นพื้นที่ที่ว่าสมบูรณ์นะครับผม ล้อมรอบด้วยป่านะครับ ป่าไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเดินทางเลาะริมห้วยนะครับ ขึ้นไปบนสันเขานะครับ ไปนอนฟังเสียงสัตว์ ไปสร้างที่พักบนสันเขานะครับ ก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับผม การหาอาหาร การสร้างที่พักนะครับ อ๋อเดี๋ยวที่สำคัญเหยื่อครับผม เหยื่อปลา ผมได้ตกปลาเมื่อคืนได้ปลาโอนปลาเกล็ดนะครับผมเป็นปลาพลวง เอาไว้ทำเหยื่อปลาสะแงะนะครับ ที่สำคัญเมียผมก็ได้ล้างชามล้างถ้วยนะครับผมของบ้านเจ้าของบ้านนะครับ ล้างหมดแล้วนะครับผมทำความสะอาดนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับ ก็ก่อนจะไปนะครับ ก็ต้องเก็บของเก็บอะไรให้หมดนะครับ ก็ผมว่านะครับ เราต้องออกแต่เช้าเลย เพราะตอนนี้นะครับ ได้ยินเสียงชะนีอยู่นะครับร้อง แต่ถ้าเราไม่ขึ้นไปบนสันเขาเราโอกาสที่เราจะได้ยินนะครับ จากในกล้องยากมากนะครับผม เพราะว่าในกล้องนะครับรับเสียงของชะนีได้ไม่เยอะนะครับผม เพราะว่าเสียงดังของน้ำกลบหมดเลยนะครับ ก็ต้องเดินทางนะครับ รีบเดินทางขึ้นบนสันเขาเพื่อไปสร้างที่พัก ใกล้เสียงสัตว์มากที่สุดนะครับ โอกาสที่เราจะเจอสัตว์แทบจะ 70 80 ประมาณ 80% นะครับ บนสันเขาเจอสัตว์นะครับผม สัตว์ก็มีหลายชนิดนะครับ เกือบทุกชนิดนะครับ บนสันเขาแห่งนี้ และถ้าเราเข้าไปลึกกว่า เดินเท้าประมาณเป็นวันแบบนี้นะครับผม ก็โอกาสที่ว่าจะเจอสัตว์ดุร้ายนะครับ เต็มร้อยเลยนะครับผม 100% แต่ผมคิดว่า เราคงไม่ถึงต้องขนาดนั้นนะครับ เพราะมันอันตรายนะครับผม เดินเท้าประมาณครึ่งวันนะครับ หาทำเลที่เหมาะสมก็ทำที่พักเลยนะครับผม อาจจะขันห้างหรือว่าสร้างที่พักนะครับ แบบ เขาเรียกชั่วคราวนะครับผม ที่พักชั่วคราวกั้นนะครับ หลังคาสักนิดนะครับผม ก็ต้องไปดูสถานการณ์ที่หน้า พื้นที่นะครับผม ว่าแบบพื้นที่ตรงนั้นมีต้นไม้อะไรบ้าง หรือว่าไม้ไผ่ หรือว่ามีใบอะไรที่เราสามารถทำหลังคาได้นะครับผมเราก็ต้องไปดูที่พื้นที่เลยนะครับ แล้วก็ต้องไปดูด้วยนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเหมาะสมที่จะขัดห้างหรือเปล่านะครับ ก็ต้องดูนะครับ ถ้าเกิดมีรอยช้างก็ต้องขัดห้างนะครับผม ก็ลุ้นมากเลยนะครับ วันนี้ว่าเราจะไปเจอรอยอะไรนะครับ หรือไปเจอสัตว์อะไรนะครับ ผมก็ต้องลุ้นกันแหละ วันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายในป่านะครับผมกับ EP ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ